พูดถึงนี่ค่ะวันธรรมดา
ครับ
Challenge ค่ะ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ได้ทำกับทางทททครับผมก็ดีใจมากที่ได้รับเกียรติครับมาเป็นกระบอกเสียงในแคมเปญที่ชื่อว่าวันธรรมดา Challenge นะครับผมก็ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรเชิญชวนให้คนเที่ยววันธรรมดามากขึ้นผ่านกิมมิคที่ทททได้จัดขึ้นแล้วก็รวมถึง มี ของรางวัลที่แบบดีๆทั้งนั้นเลย
เรียกว่าไปเที่ยวเลยได้ของด้วย
ใช่คือหมายถึงว่า ในมุมมองผมผมรู้สึกว่ามันคือการ ไม่ไปรวมตัวกันในวันหยุดอะครับแบบกระจายกันมากขึ้นแล้วก็กระจายรายได้ให้กับคนพื้นที่ด้วยเพราะว่า จริงๆแล้วปกติเราเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแต่ว่าวันธรรมดาคนที่เขาเป็นคนพื้นที่เขาอาจจะขายของได้แทบไม่ได้เลย
อะฮะเรียกว่าครั้งนี้ได้โชคด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ทั้งตั๋วเครื่องบินทั้งทองยังไงบ้างครับ
ใช่ มีทั้งตั๋วเครื่องบินทองประกันอะไรต่างๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบเข้ามาสมัครกันครับมันก็
อะฮะ
www.wantamada-challenge เป็นภาษาไทยเลย
อา
แล้วก็ .com ง่ายมากๆ
อะฮะอะ ตัวเราเองบ้างวันเกิดที่ผ่านมายังไงบ้างคะแฟนๆทำ project
มีโปรเจกต์ต่างๆต่อของต่อของต่อของตรง
ต่างๆให้อะฮะเป็นไง
ต่อของ
เห็นตะเวนแบบว่าตะเวนถ่ายรูปเยอะมาก
บ้าง
เออ
ใช่ครับ ก็ตระเวนดูโปรเจกต์ที่แฟนๆ ตั้งใจทำให้ครับ ก็ปลื้มใจ ดีใจมากครับ
รู้สึกไงบ้างตะลึงไหมหลายที่เลยหลายจุด
ใช่ คือจริงๆมันวันเกิดมันคือวันวาเลนไทน์แต่ว่า
ก็
จริงๆโปรเจกต์มันไล่ตั้งแต่ประมาณมาบุญครอง ตั้งแต่ก่อนวาเลนไทน์แล้วก็ค่อยๆไล่ห้างมาจนมาจบตรงพารากอนแล้วก็ยาวจนถึง รู้สึกจะวันที่20
เราเช็คแบบตามไปครบทุกจุดเลยไหมคะ
ทุกจุดครับ
เออ
แต่ว่า มีตุ๊กๆที่โกงนิดหนึ่งคือ หาไม่เจอก็เลยโทรไปหาเขาว่าพี่มาหาที่ GDS หน่อย
เออเออ
ใช่ <chuckles> อยากเห็นแล้วก็บอกเขาว่า เอาคันเดียวก็พอไม่แบบเอาขอป้ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้องมาเป็นขบวน
เฮ้ยไม่ชินเลยพี่อยู่ข้างๆแล้วผมต้องคุยข้างหน้า
เออเป็นไงบ้างพอได้เห็นแฟนๆทำให้ขนาดนี้
แฟนๆเขาทุ่มเทขนาดนั้น
ก็มันเหมือนกับเป็นกำลังใจแหละครับแล้วเราก็ยิ่งรู้สึกเสียดายเข้าไปใหญ่ที่ช่วงนี้แบบว่า ด้วยสถานการณ์ด้วยอะครับภาพยนตร์2เรื่องที่กำลังจะฉายอย่างเงี้ยมันก็ถูก
เลื่อนออกไป
เลื่อนอย่างไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเราเองมีของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมคะ
ปีนี้ไม่มีเลยครับพี่เพราะว่าปีนี้เนี่ยก็ ไม่ปกติครับ จริงๆเชื่อว่าทุกคนไม่ปกติแหละครับแต่ก็ ด้วยสถานการณ์ด้วยมันเลยทำให้ได้พักมากขึ้นเพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยก็พักเพื่อเตรียมโปรเจกต์ละครใหม่แล้ว
อย่างวาเลนไทน์ก็คือพาแฟนมาฉลองวันเกิดด้วยวาเลนไทน์ด้วยไหมคะ
หมายถึงยังไงนะครับ
ไป
เป็นทั้งวัน
จะมี วันเกิ
วาเลนไทน์ ด้วยวันเกิดด้วย
ก็พิเศษมากเลยครับออกมาถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับบ้านเลย วันนั้นพิเศษมาก
พาน้อง
แต่มีเขามาถ่ายรูปให้
อ๋อก็ผมคือไม่งั้นจะให้ผมให้ใครถ่ายอะคือวันนั้นไม่มีใครอยู่อะ
เออ
พี่ๆเขาก็อาหลายๆคนก็ไม่อยู่กับครอบครัวก็คงอยู่กับคนที่ตัวเองรัก
เออเราก็เลยพาคนรักมาถ่ายรูป
เรียกว่าตากล้องจำเป็น <chuckles> ไม่ได้ตั้งใจให้ไม่ได้ตั้งใจจะใช้กันอะไรอย่างงี้
เออ อืม
แล้วมีไปฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันยังไง
เนี่ยครับพิเศษสุดแล้วเนี่ย
พาไปถ่ายรูป
ตากล้องกิตติมศักดิ์ อันนี้สุดๆแล้วครับ
เออไม่ได้มี
คือผมไม่ค่อยได้ ให้ความสำคัญในแง่ของตัวเองอะครับผมเป็นคนที่แบบไม่ได้จัดงานวันเกิดไม่ได้เลี้ยงวันเกิดอะไรเลย ก็เลยจริงๆแล้วมันเหมือนวันธรรมดาของผมมากกว่า อาจจะชินด้วยแหละครับแบบว่า ไม่เคยจัดมาตั้งแต่เด็กแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับครอบครัวเป็นหลัก
แล้วเขาให้อะไรเราไหมคะวันเกิดเนื่องในวันเกิดหรือเนื่องในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยครับมาเป็นตากล้องให้ด้วยของขวัญดีมาก
เป็นของขวัญแล้ว
ใช่ ไม่จริงๆคือมันไม่มีหรอกครับคือหมายถึงว่า ส่วนใหญ่ไม่ได้ยึดจากวันสำคัญเหล่านี้คือยึดจากความต้องการมากกว่าคือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยากให้ก็จะให้กัน
จริงๆโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อย่างเงี้ยมันมีบ่อยทุกปีไหมหรือปีนี้พิเศษเยอะกว่าเดิม
หรือปีนี้ใหญ่สุด
จริงๆมีทุกปีครับแต่ก็พอผมไม่รู้ว่าเขายึดหลักอะไรกัน ก็จะแค่รู้ว่ามีทุกปีนะแต่ก็แต่ละปีก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาเลือกกันยังไงว่าปีนี้จะต้องเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าปีนี้คือทั้งไทยทั้งจีนรวมกันลงไป
ใช่ครับใช่คือส่วนใหญ่แล้วของไทยเราจะอยู่ตามทั้งในกรุงเทพกับต่างจังหวัดแต่ต่างจังหวัดก็อาจจะไม่ได้ไปแล้วก็ของจีนก็จะอยู่ตามห้าง
อืม ทีนี้ต่อมีการแบบว่า connect กับแฟนคลับชาวจีนยังไงบ้างคะเพราะจริงๆเราก็คือเหมือนมีผลงานที่เขายังชื่นชอบอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนต้องขาดช่วงไปเนาะเราพยายามจะดูแลแฟนคลับจีนยังไงบ้าง
จริงๆเชื่อว่าเขาเข้าใจเนาะเพราะว่าโควิดนี่เป็นเรื่องที่เราเลือกกันไม่ได้เลยครับพี่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ได้แต่ภาวนาแล้วกันว่าอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปโดยเร็วเพราะว่า อย่างภาพยนตร์ที่ทำกับพี่บาสที่เป็นหว่องกาไวก็ น่าจะฉายในจีนอยู่แล้ว
อะฮะแล้วแต่ภาพยนตร์จะได้เห็นเมื่อไหร่ครับที่
นั่นน่ะสิครับ
<chuckles>
<chuckles>
ไปได้รางวัลมา
ไม่ทราบเลยครับ
เป็นไงได้รางวัล
ด้วย
เจอได้
มา
เออ
รางวัล
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
ซันแดน
เนี่ย
ก็ดีใจครับจริงๆคือตอนแรกไม่ได้คาดคิดเลยว่าเราจะได้คือตอนแรกอะแค่หนังเรามีโอกาสไปเข้าตรงนั้นมันก็โอ้โฮสุดๆแล้วพี่เพราะว่า
ได้เออ
เรื่องเนี้ยผมพูดจริงๆว่าผมถ่ายแล้วผมเหนื่อยมากเพราะว่ามันที่อเมริกาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหน้าหนาวบวกกับ
อา
มันยังมีอุปสรรคอีกหลายอย่างที่บางอย่างเราก็เล่าไม่ได้เนาะคือจะบอกว่าถ่ายเรื่องเนี้ยไม่ง่ายเลยครับ
กับพี่บาสได้คุยไหมคะว่าพี่บาสเขารู้สึกไงกับหนังที่มันประสบความสำเร็จในแบบเทศกาลหนังระดับ โลกขนาดนี้
ก็จริงๆแล้วยกเครดิตให้เขาทั้งหมดเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เขามากำกับอะผมเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็น่าจะไม่ได้ไกลไปไกลขนาดนี้แล้วก็รวมถึง Executive Producer ของเราที่เป็นหว่องกาไวด้วยคือจะบอกว่า พี่หว่องมีส่วนช่วยเยอะมากๆแบบให้ความรู้พวกเราเยอะมาก
มีส่วนไหนที่มีความพิเศษของหว่องกาไวที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นความพิเศษแบบที่สมกับที่เขาแบบเป็นอันดับต้นๆของโลก
เดี๋ยวรอดูในหนังได้เลยครับลายเซ็นอย่างชัดเจน
อืมหว่องๆอะไรอย่างงี้เลยไหมคะ
ใช่
อะฮะ
ต่อพูดถึงนี่หน่อย TikTok แล้วกันเป็นไงบ้างคะเต้นแต่ละเต้นแต่ละคลิป
ครับ ครับ ก็
เป็น
เนี่ยครับ ทำเล่นๆครับ ใช่
สัมมนาคุณแฟนคลับ
ก็เปิดแล้วเอาเป็นว่าบอกแล้วกันว่าเปิดแล้วแบบเป็นทางการเลยครับผมใช่
อ่ะ
เป็นไงบ้างคะแต่ละคลิปต้องไปซ้อมเต้นหนักไหมคะ
ไม่เคยซ้อมเลยครับ ดู
เพลงสด
แล้วก็สดไปเลยครับ
เออ
แล้วก็ คือผมคิดคอนเทนต์ทางนี้ยังไม่เก่งอะพี่ก็ให้เวลามือใหม่หน่อยนะครับ
เออแต่หันมาเล่นโซเชียลเยอะขึ้นเหมือนกัน
ใช่ ด้วยคือเราออกไปไหนไม่ได้อะมันยากสำหรับเราเหมือนกันที่ มันไม่ใช่แค่ทุกคนอึดอัดนะผมก็อึดอัดเวลาเราออกไปไหนไม่ได้แต่เราก็ยังอยากมีแบบ interact กับแฟนคลับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างแฟนๆมาคอมเมนต์เต็มเลยว่าเขินมากเห็นสายตาเราเย้ายวนมาก
ใช่ก็ต้องทำให้สายตาเย้ายวนเป็นพิเศษ
มันทำยากไหมคะเย้ายวนยังไงคะ
โอ๊ยไม่ได้ ไม่ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนอัดคลิปมันเป็นยังไงมันเขินไหม
มันเขินไหม
มันอายมากครับพี่ผมอะยังรู้สึกเลยว่าคนที่เขาเล่นกันแบบเซียนๆเนี่ย ยกนิ้วให้เลยเก่งมาก
ปรึกษาใครไหมคะคนที่แบบเป็นกูรูด้านนี้อะไร
กูรูด้านนี้ประกอบไปด้วยผู้จัดการช่างแต่งหน้าและช่างผมครับ
เออ
เมื่อสามองค์ประกอบหลักรวมตัวจะเกิด TikTok ธนภพขึ้น
เออ
เพราะว่า ผมถ่ายคนเดียวไม่ได้พูดจริงๆถ่ายคนเดียวไม่ได้แล้วก็ คิดเองเนี่ยผมลำบากเพราะว่า ผมทำงานเยอะผมไม่ได้แบบมานั่งดูว่าเฮ้ยตอนนี้อะไรน่าทำอันไหนน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างแฟนคลับคอมเมนต์เต็มเลยว่าใจละทวย
แปลว่าอะไรครับ
ก็เห็นแล้วเราอ่อนไหวไปหมดเลย
อ่อนไหว
ครับได้ยินอย่างงี้ผมก็อ่อนไหวเหมือนกันครับดีใจดีใจที่มีคนชอบครับ
ต้องลงคลิปเรื่อยๆไหมคะ
จริงๆอะมัน TikTok มันจะไม่ค่อยเหมือนกับแอปอื่นๆที่ผมเล่นครับคืออันเนี้ยมันจะค่อนข้างเป็นสต็อกเพราะว่ามันใช้องค์ประกอบเยอะในการถ่ายรอบหนึ่งมันก็จะค่อนข้างถ่ายเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ค่อยๆทยอยลงให้แฟนๆดู
เรียกว่า
Feedback จากแฟนๆก็ดีนะคะแบบคนติดตามเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างคะ
เอาจริงถ้าพูดแบบตรงๆเลยครับ อันเนี้ยเป็นแอปพลิเคชันแรกที่ ห้ามน้อยใจคือผมไม่ได้ดูแลเอง100%เป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าจะพยายามทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อาขออีกนิดหนึ่งเห็นอัดคลิปว่าให้น้องปีใหม่
อ๋อใช่ครับ
เรื่องแสดงละครเป็นไงบ้างครับเราเอง
โอ๊ยนานแล้ว
อะฮะ
นานมากแล้วครับเพราะตอนนั้นน้องก็ไปถ่าย
วันทอง
ใช่คือตอนนั้นผมถ่ายหนังด้วยจริงๆจริงๆพี่แอฟบอกมาตั้งบอกล่วงหน้าแล้วแต่ว่าลืม
อะฮะ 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 อะฮะ
วันนั้นก็คืออยู่ในกองหนังแล้วก็ด้นสดเลยว่าแบบ ถ่ายหน้าโทรมมากอะไรเงี้ย
อะฮะให้กำลังใจน้องยังไงบ้างครับตัวเราเอง
คือจริงๆอ่ะเชื่อว่าน้องเก่งอยู่แล้วแล้วก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องทำได้แต่แบบว่ารู้สึกว่าก็อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้น้อง
อะฮะ อะฮะอะฮะ อะฮะรู้สึกปลื้มใจไหมเพราะน้องก็บอกว่าอุ๊ยเป็นกำลังใจที่ดีมากและตั้งใจมากเห็นคลิปเราแล้ว
ก็ปลื้มใจครับผมได้เห็นคลิปแล้วที่พี่แอฟลงอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่เขาที่แบบว่าเฮ้ยอุตส่าห์ลงแบบว่าพูดถึงเรา
อะฮะ อะฮะ อะฮะเรียกว่าจะติดตามผลงานน้องกันไหมครับตัวเราเอง
เฮ้ยติดตามอยู่โอ้ยเล่นซะน่ารักเลยใช่
อะฮะ อะฮะ โอเค
อ่ะถามย้อนไปเรื่องหนังเองบอกว่ามีสองเรื่องที่เลื่อนมีเรื่องไหนอีกเรื่องหนึ่ง
Ghost Lab ของ GDH ครับ
อ๋อโอเค จริงๆมันต้องวางเข้าฉายเมื่อไหร่ยังไง
อันเนี้ย
ยังไม่รู้ <chuckles>
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม
ไม่กำหนดเดิมอะไรอย่างเงี้ย ไม่
ในปีนี้แน่ๆครับปีนี้แน่ๆใช่แต่คือตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าวิธีการฉายหรือว่าช่วงเวลาในการฉายมันจะเป็นแบบไหน
แต่ว่าตอนนี้คือแผนเลื่อนไปหมดเลย แต่อย่างของพี่บาสก็ตอนแรกก็จะถ่ายตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้ว
ใช่จริงๆต้นปีเนี้ยถ้าไม่เกี่ยวกับโควิด One for the Road ต้องเข้าไทยแล้ว
แต่นี่ก็คือเลื่อนไป
แต่ว่าคิดว่าดีกว่าครับอยากให้ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วก็ทุกคนรู้สึกสะดวกใจในการแบบเข้ามาดูหนังกันมากกว่า
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดหนึ่ง
อินเสิร์ตก่อน